สวัสดียามเช้า วันใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆ โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป กูวัน อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี่ติภาคเหนือเจ้าติดตามข่าวสารกับเมืองบ้านเฮากวนจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้เฮาป้ากันเจ้าวันจันทร์ตีสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้า
ปากันในบรรยากาศวันเพ็ญเดือนสิบสองตยก็ว่า
น้ำจะนองเต็มตลิ่ง
เนาะวันนี้เป็นวันลอยกระทงครับท่านผู้ชมถ้าต่างภาคกลางนะครับอย่างที่จังหวัดสุโขทัยวันนี้ก็จะเป็นค่ำคืนแห่งวันเพ็ญเดือนสิบสองได้หันลอยกระทง
เจ้า เผาเทียนเล่นไฟอะไรอย่างนี้เนาะพี่ไอ้เนาะ
แม่นครับแล้วก็เป็นวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยกันตย
แม่นเจ้า
เป็นบรรยากาศช่วงนั้นแต่ว่าในตังเหนือบ้านเฮาภาคเหนือตอนบนก็จะบอกว่าวันนี้เป็นประเพณีเดือนยี่เป็ง
อืม
เนาะก็ว่างานลอยกระทงนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือของเฮาครับท่านผู้ชมติดตามพอก้อยได้หลายช่องทางรวมถึงเจ้าวันนี้เป็นแห่งหนึ่งโอกาสครับที่จะเชิญชวนพี่น้องต่างจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต่างภาคเหนือของเฮาบอกว่าจะเป็นสุโขทัยตยในช่วงวันนี้บ่ายนะครับแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่วันพุธช่วงมาค่ำ
เจ้า อืม เตรียมเตรียมตั๋วกันก่อนเนาะ
ที่ แม่นครับที่เฮาจะฮับท่านนายกรัฐมนตรีในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติภารกิจนะครับในพื้นที่ซึ่งท่านจะติดตามหลายเรื่องรายราวกันโดยแบบว่าจะเป็นเรื่องของงานกระทงซึ่งงานกระทงน้องทิพย์
เจ้า อืมเจ้า
ก็เป็นนโยบายที่ท่านนายกเองจะส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้องเจ้า อ่า เพราะว่าถ้าอู้ถึงลอยกระทงภาคเหนือบ้านเฮาเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์นะพี่ไอ้
ครับ
บ่ว่าจะเป็นการตามหางประทีปก็ว่าตามหางประตีปนี่เนาะอ่า
ครับ
มีหลายกิจกรรมเลยเนี่ยเจ้าคุณผู้ชมที่จะเกิดขึ้นและที่สำคัญวันพรุ่งนี้อย่างที่พี่ไอ้บอกว่าทานนายกก็จะลงพื้นที่มาลอยกระทงกับเจ้าเจียงใหม่ตัว
แม่นครับการเตรียมความพร้อมของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างไรแล้วจังหวัดเชียงใหม่จะเอาเรื่องอะไรอย่างที่จะอู้กับท่านนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะหลายท่านก็ติดตามว่านายกมาเตอร์นี้มาลอยกระทงอย่างเดียวกับใจเนอร์
เนาะ อืม เจ้า
ปัญหาเรื่องที่ท่านให้ความสำคัญอย่างยิ่งของรัฐบาลในชุดนี้ก็คือปัญหาหมอกควันไฟป่าจะเงี้ยอย่างใดให้มีคุณภาพอากาศที่ดีก็เป็นเรื่องที่จะได้อู้ได้จากกันตัวครับวันนี้เจ้านี้ที่ภาคเหนือได้เจอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรมาอู้มาจากกับหมู่เฮาท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
ถูกต้องเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีวันลอยกระทงเดือนยี่เป็งตัวครับท่านผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เตรียมพร้อมอย่างไรพ้องที่จะรับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
<laughs>
เตรียมความพร้อมในเรื่องของเทศกาลในช่วงนี้ที่อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะมาเยือนมาร่วมกิจกรรมและก็ประทับใจกลับไปครับ
เจ้า ถ้าอู้ถึงการการเตรียมตัวของจังหวัดเชียงใหม่เฮาเฮามีการเตรียมความพร้อมในด้านไหนพ้องเจ้าตอนนี้
ครับ
ในเรื่องกิจกรรมที่เป็นส่วนประกอบของงานยี่เป็งเชียงใหม่
เจ้า
เรา จัดใน ทุกๆมิติให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูสถานที่ที่สวยงามทั้งเมือง
อืม
แสงไฟยามค่ำคืน เพราะช่วงนี้เราก็ส่งเสริมในเรื่องของ
เจ้า
Night Tour
อืม
นะเชียงใหม่กลางวันเที่ยวได้แล้ว สถานที่เรายังอยู่ เราก็ชวนคนเที่ยวกลางคืนอีก
เจ้า
นะดู บ้านเรือนที่สวยงามของเรานะครับ ตามจุดต่างๆที่เป็นไฮไลท์
อืม
เตรียมโคม นะโคมนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
เดี๋ยวนี้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้ว
อืม
ไม่ได้ หาดูได้แค่ในช่วงงานยี่เป็งละ คนเอาสัญลักษณ์ของโคมเนี่ยไปแขวนเป็นประดับ อาคารร้านค้าบ้านเรือนต่างๆเนี่ยได้ตลอดปี
เจ้า
เพราะว่านั่นคือความประทับใจนะครับเตรียมอะไรอีกเตรียมผางประทีป
อืม เจ้า อ่า
อื
นี่
ม
ผางประทีปนี่เลยนะครับ
เลย
ครับ
เดิมเราก็จะเคยเห็นผางประทีป แค่ในช่วงของยี่เป็ง
ลอยกระทงเจ้า
นะแต่นั่นคือบรรยากาศที่แสนอบอุ่น แล้วคนก็ ใช้ผางประทีปเนี่ยเป็น ส่วนที่จะไปประดับสถานที่หรือจุดให้ บรรยากาศดีๆได้ตลอดทั้งปีเช่นกัน
อืม เจ้า
และก็สุดท้ายก็คือเตรียมในเรื่องของสถานที่ที่จะลอยกระทง
อืม
ริมท่าน้ำ แม่น้ำปิงให้เกิดบรรยากาศที่ประทับใจเพราะผู้คนหลั่งไหลมาหลายแสนคนที่เชียงใหม่ครับ
เจ้า เรียกได้ว่าบรรยากาศเชียงใหม่ตอนนี้คึกคักแล้วเนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
อืม
คึกคักมากครับ
ครับ อยากให้ท่านผู้ว่าเล่าให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ได้หันถึงบรรยากาศตะคืนที่เรามีการเปิดงานยี่เป็ง ท่านผู้ว่าก็ไปมาหลายตี้หลายตางตัวกันตัวท่านเล่าให้หมู่เฮาได้ฟังสักหน่อยว่าบรรยากาศเชียงใหม่เป็นไดพ้องครับท่าน
เชียงใหม่ก็จะเต็มไปด้วยทั้งคนเชียงใหม่เองที่ออกมาเที่ยวชมงานแล้วก็ที่ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เจ้า
คนที่มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศนี่ก็เยอะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับช่วงนี้
โอ
อ้ยากจะมามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ดูแล้วเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นกับสายน้ำกับแสงไฟยามค่ำคืนครับเยอะมากครับ
อืม
บางช่วงเวลารถอาจจะไม่สะดวกเหมือนเดิมบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่นั่นคือสีสันของงานที่มีคนมาร่วมงานทิ้งหลายๆแสนคนครับ
เจ้า
ครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศที่งานลอยกระทงก็ว่าเดือนยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮานะครับ
อืม
ท่านนายกมาลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่จะร่วมลอยกระทงกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ในค่ำคืนของวันลอยกระทง แล้วก็ท่านยังจะได้หันขบวนกระทงใหญ่ตัวมันก็ครับท่าน
ท่านเราได้จัดให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ชมขบวนกระทงใหญ่ที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยตั้งใจที่จะประดิษฐ์มา มาโชว์กันมาทำให้เห็นกันว่ามันสวยงามแค่ไหนและเป็นไปด้วยความตั้งใจที่ออกมาจาก
โอ้
อืม
เป็น inner ของ
ครับ
ของของคณะที่เขาเขาแต่งกันมาประกวด
เจ้า
ครับ
ปีหนึ่งจัดเต็มที่ครั้งเดียวเตื้อเดียวเลยนะ
เตื้อเดียวนี่นะเจ้าเออ ก็คือจัดเต็มจัดใหญ่เลย ก็คือ
วันนี้ให้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีดูครับ
คืนวันพุธนะเจ้า
ครับ
คืนวันที่ ยี่สิบแปด
อ่
ครับ
พฤศจิกายนครับ
า
นอกจากที่ท่านนายกจะได้พอขบวนกระทงใหญ่ที่ได้หันกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ คนไทยทั้งประเทศจะได้หันว่านี่คือวัฒนธรรมและความงดงามของจังหวัดเชียงใหม่
อืมแม่นเจ้า
ในการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งนะครับนี่ก็เป็นภาพขบวนส่วนหนึ่งครับแล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตยจะหันว่าถึงความยิ่งใหญ่ของขบวนกระทงที่นักท่องเที่ยวก็จะได้มาหันตยแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมาร่วมพอกอยกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันพุธนะครับ
อืม เจ้า
แล้วท่านนายกก็จะลอยกระทงกับคนเชียงใหม่ตยนะครับแต่กระทงที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะลอยบ่ได้เป็นกระทงแบบใบตองทั่วไปครับท่านผู้ว่าเป็นกระทงที่มีความหมาย
อ๋อ เป็นแบบใดเจ้าปีอ้าย
เพราะเป็นกระทงที่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าครับท่านอยากให้ท่านเล่าให้ฟังครับ
ครับ เนื่องจากมาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะมาดูเรื่องการเตรียมการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า พี เอ็มสองจุดห้า
เจ้า
ที่เชียงใหม่ด้วยว่าเราจะมีอะไรเล่ากับให้ท่านฟังบ้าง แล้วก็สิ่งที่ท่านจะพูดกับเราว่ารัฐบาลจะสนับสนุนอะไรนะครับ
อืม
เพื่อให้ได้บรรยากาศและก็สื่อให้เห็นถึงการเตรียมตัวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
เจ้า
เอามาเสนอท่านในบรรยากาศลอยกระทงยี่เป็งครับ
ลอยกระทงอ้อ
ก็คือ กระทงที่ทำ
นี
นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้
จาก
่โอ
ว่าได้
้
ชูห่อกอยนะครับ
ครับ
อันนี้คือกระทงที่สามารถลอยได้แต๊ๆเนี่ยกะเจ้า
ลอยได้จริงครับ
อ่า
กระทงนี้ เป็นกระทงที่ทำจากใบไม้
อ
อืมื
ม
ใบตองตึง ใบสัก กาบหมากนะฮะ
นี่ตั้งข้างปีอ้าย
อืม ครับอันนี้คือใบไม้
ทั้งหมดที่ผม ใบไม้ครับ
ใบตองตึงที่เอาตรงๆคือที่มีมีการทำให้เกิดเชื้อเพลิงไฟไหม้ในป่า
นี่คือเชื้อเพลิง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างดีเอ
อ๋อ
เชื้อเพลิงอย่างดีครับ
อ
เชื้อเพลิง
ครับ
ที่ทำให้เกิดไฟไหม้เองโดยธรรมชาติที่บอกว่า
เจ้า
จุดแล้วลามไม่ไม่ได้ธรรมชาติขอโทษจุดแล้วลามแล้วลุกเองต่อเนี่ยเพราะมันลุกง่ายมัน
อืม
คือลามง่าย
แห้ง
อื
อ
นะหรือ
ม
า
ว่าที่ชาวบ้านเขากำจัดเผาทิ้งเพราะว่า
เจ้า
อืม
ง่ายเนี่ยแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่นควัน
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราใช้วิธีดึงเชื้อเพลิงออกจากป่า
อื
เจ้า
ม
ด้วยการทำอะไร ถ้าเราบอกเราไปสั่งชาวบ้านเฉยๆ ก็คงจะเกิดคำถามเอามาทำไมเชื้อเพลิง
อาใจ๊ได้แต๊ก่อ
วันหนึ่ง ฉันทำงานได้เท่าไหร่เท่าไหร่ทำไมจะต้องเสียเวลาไปเอาเชื้อเพลิงเก็บมาแล้วไม่ได้อะไร
เจ้า อืม
เราก็ใช้วิธีสร้างมูลค่าให้กับเชื้อเพลิงที่เราส่งเสริมให้ออก
อืม
เจ้า
นะครับ ก็เดิมมีการเอาไปทำเป็นจาน
อย่างที่เราเคยหันอยู่แล้วเจ้า
ที่เราเคยเห็นนะ จานใบไม้
เจ้า
วันนี้เราพัฒนาไปอีกเราเอามาทำเป็นกระทง
โอ
เอาจานต่าง้ทำเป็นกระทงนะมีมีการประดับกลีบที่ทำจากกาบหมากบ้างใบไม้บ้าง
อืม
ก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กลุ่มแม่บ้านที่อยู่รอบๆป่า
เจ้า อืม
อืม
นะเขาก็มีรายได้ เสร็จแล้วก็เมื่อเป็นกระทงปุ๊บนี่เราก็ใช้ผางประทีปนี่ซึ่งเป็นเชียงใหม่
ผางประทีปเจ้า
อืม
แน่ๆเลย เอามาประดับ ใครจะประดับดอกไม้อะไรก็ง่ายๆ
อืม
ไม่ได้ยากปักธูปปักเทียนเข้าไป
เจ้า
อืม
ลอยได้เลย
ลอยกระทงสืบสานประเพณีวัฒนธรรม
อา
อื ม
ง่ายเนาะพี่ไอ้
ได้สามอย่าง
ได้สามอย่างเลยครับท่านผู้
ใน
<laughs>
ว่า ครับ
เป้าหมายเดียวครับ
เจ้าโหสุดยอดแต่แต่
ครับ เป้าหมายคือการลดปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
แต่ได้ลอยกระทงตัวเอง
ได้ลอยกระทงด้วย
เอ
อ่า
สร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านด้วย
อ
ครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมครับ
เจ้า
เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าได้ได้นำเสนออ่า
นี่ อันนี้ก็จะประณีตมาหำน้อยพี่ไอ้เป็นใบไม้เนาะ
คืออันนี้ นอกจากแต่แต่ก่อนหน้านี้นี่อันนี้คือถ้วยนะครับ ท่านผู้ว่าครับ
ใบตองตึงอันนี้
คือถ้วยคือจาน
ครับ
อ๋อ
ที่เราเคยหัน เจ้า
ครับ เป็นเป็นถ้วยเป็นจานที่เปิ้ลเอาไปใส่กินข้าวเนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่า
ครับ
ทีนี้กระทงท่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยชาวบ้านตกแต่งเพิ่มขึ้นมาอะครับ
เอาใบไม้มาพับเป็นกลีบกระทง
อ๋
อ่าก็เป็น
อ๋อ
อ
อีกทางเลือกหนึ่ง กระทงใบตองก็ยังมี แต่อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่
เจ้า ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกอันไหนเออแต่อันเนี้ยอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าหนึ่งเดียวแต่ได้ถึงสาม
ใครสะดวกอันไหนครับ ครับ
ครับ
<laughs> ก็จะช่วยลดในเรื่องของปัญหาหมอกควัน
เออ คุณผู้ชม
ไฟป่า
ได้พอคนไทยทั้งประเทศได้หันตยนะครับ นี่คือกระทงที่ท่านนายกรัฐมนตรี
เตรียมไว้ให้ท่าน
จะมาลอยเตรียมไปให้ท่านแล้วก็มา
โอ้โห
ครับ
ลอย
ครับ
นะครับ แล้วจบงานลอยกระทง เอาอันนี้ออกก็เป็นถ้วยได้
อ๋อ คง
นะครับหมายหมายหมายถึงว่าก่อนที่เขาจะทำนะครับท่านอ่า
อ่า ก็
หมายถึงว่ากันแล้วกันแล้วแต่โอกาสอย่างสมมุติว่าลอย
แล้วแต่โอกาส
อ่าครับ
กระทงก็จากเดิมที่เป็นถ้วยเป็นจานอยู่แล้วก็อ่านเอานี่มาเสริม
เอามาเสริมครับ
ถ้าเป็นงานอื่นๆก็อาจจะมีอย่างอื่นมาตกแต่งแทนเออก็
ใช้ใช้ ใช้ให้เหมาะกับภารกิจนั้นครับ
คือ อ่าแล้วแต่โอกาส
อ่
แล้ว
แล้วแต่
า
ก็หลังจากลอยไปีแล้วเนี่ย
ประเพณ
ครับ
เช้าเราไปเก็บ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เพราะเป็นใบไม้
อืม อันนี้คือธรรมชาติแต้ๆเลยนะเจ้า
ธรรมชาติแท้ๆเลยครับ
อ
เออื
ม
แสดงว่าวันผูกภาพที่เราจะได้หันตีหน้าเทศบาลบรรยากาศการลอยกระทงจะต้องเป็นกระทงใจอี้เป็นส่วนใหญ่
ครับ
เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งครับเอามานำเสนอว่าวันนี้เรามีวิธีคิด
เจ้า อืม
ครับ
ที่แก้ปัญหาในหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างไรครับ
เจ้า ท่านผู้ว่ากับลอยกระทงนี่เหมือนกันก็เจ้า
ผมตั้งใจลอยกระทงที่ทำจากใบไม้เลยครับ
อ่า เราต้องไปซ่อมมาละพี่ไอ้
อ๋อ ครับเดี๋ยวคืนนี้ต้องลอยสำหรับคนเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาถ้าอยากได้กระทงอันนี้ท่านผู้ว่าก็แจกต้อนรับแขกแก้วตัวไม้แอวตย
ครับ มีแจกครับ
ครับ
โอ
ที่
้
วันนี้เมื่อเมื่อคืนก็แจกกันแล้วที่ประตูท่าแพได้รับความสนใจมาก
เจ้า
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขามาชมและมาถามตื่นตาตื่นใจมากว่า Amazing ว่าเราเราเอาวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงนะไม่ได้เหลือใช้นะแต่เป็นภาระในการ
Amazing เลยนะเจ้าเออ เจ้า
อ๋อ
อืม
สร้างควันสร้างอะไรให้เขารู้
อื
เพราะเขาเข้ามาสอบถามมา
ม
โอ้โห
มาดูมาอะไรกันเยอะมากเลย เราแจกฮะเรา
เจ้า
อ๋อ
แจก หลายๆคนเห็นความตั้งใจของจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ย
ครับ
เขาขอมีส่วนร่วมด้วยบริจาคก็เต็มเลยนะ
อื
อ๋อ
อันนี้เราไม่ได้ขายนะเราให้แต่เขาอยาก
ม เจ้า
อยาก
สนับสนุนเออ
สนับสนุนให้เราต่อยอดดำเนินการต่อเนื่องมาร่วมบริจาคกันเต็มเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โอ้โห
อ๋
ครับ
สุดยอดแต่แต่เลยเจ้า
อ
ครับ
ครับ
เนาะ
เนาะนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้ท่านผู้ว่าเตรียมแจกให้กับคนที่มาแอวกันตยนะครับ
เตรียมไว้แจกที่ท่าน้ำปิง
ครับอันนี้
ที่หน้าเวทีที่ท่านนายกจะ
อืม วันผูกเนาะเจ้า
วันพุธครับ
ครับ
อ่า
วันแรกที่ท่านนายกมาถึงนะครับนายกรัฐมนตรีมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ลอยกระทงแล้วก็ลอยกระทงดังกล่าวตัวสองวันที่ท่านอยู่เชียงใหม่นะครับท่านแถมวันนึงเหรอครับต่างจังหวัดเชียงใหม่เฮาเกียมนำเสนอหรือว่าจะปาท่านไปทางใดพ้องครับ
ครับ ในวันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับก็จะพาท่านไปพบกับ
ครับ
กลุ่มพี่น้องประชาชนกลุ่มต่างๆ ตั้งแต่กลุ่มที่จะมานำเสนอเรื่องเรื่องแรกเลยหมอกควันไฟป่าว่าเชียงใหม่เราจัดการอย่างไร
เจ้า
ซึ่งผมก็ต้องเรียนว่าภูมิใจนำเสนอในเรื่องของการจัดการแบบมีส่วนร่วมครับนะ
อืม
ครับ
ไฟป่าหมอกควันทำหน่วยราชการเดียวไม่ได้
เจ้า
อืม
หน่วยราชการทำทั้งหมดฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะต่อให้ทุกหน่วยมาทำมันต้องมีส่วนร่วมทั้งภาคประชาชนภาคเอกชน
อืม
ที่สำคัญก็คือภาคประชาสังคม
เจ้า
แล้วหน่วยที่มีความเห็นมาตลอดเนี่ยอย่างสภาลมหายใจผมเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่เลยเราก็มานำเสนอท่านว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราคุยอะไรได้บ้าง
เจ้า
เราทำการบ้านมาทั้งปีนะครับ
อืม
เราไม่ได้เพิ่งมาตื่นกันนะที่พฤศจิกายนวันนี้
เจ้า
คณะกรรมการชุดนี้ที่ประกอบกับทุกภาคส่วนเนี่ยทำมาตั้งแต่กรกฎาคม
โอ
อื้ม
เราว่าเราเราจะทำอะไรที่ให้มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะก็แต่ละภาคส่วนก็จะนำเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้ทราบว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็มีสิ่งใดที่น่าจะเกินกำลังของทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่ที่อยากให้รัฐบาลช่วยสนับสนุนเรานะครับก็จะเป็นการที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดและทำให้ได้ผลดีมากยิ่งขึ้นลดฝุ่นควันได้มากยิ่งขึ้นครับ
ล่วงหน้าหลายเดือนเลย เจ้า อืม ช่วย
อ๋อถือโอกาสที่ท่านนายกมางานลอยกระทงแล้วแห่งวันหนึ่งท่านผู้ว่าก็จะปาไปเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอของจังหวัดเชียงใหม่หมอกควันไฟป่า
อืม
ครับในช่วงเช้านะฮะ
ว่า ครับนี่เป็นช่วงเช้า
ครับ
ครับ
ในช่วงบ่ายก็จะพาไปดูในเรื่องของโครงการพระราชดำริในเชียงใหม่เนี่ยมีเชียงมีโครงการพระราชดำริเยอะที่สุดในประเทศไทย
อืม
โอ
ที่ได้ส้ร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่เก้าต่อสืบต่อมาจนถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาสร้างอาชีพเป็นห้องทดลองตัวอย่างในสถานีต่างๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนยอดดอยที่
เจ้า อืม
ไกลแสนไกลแต่พระองค์ท่านก็ไปถึงและก็สร้างอาชีพให้พวกเราท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้กรุณาไปติดตามดูแล้วก็จะให้การสนับสนุนส่งเสริมขยายผลไปอีกนะครับ
เจ้า เจ้า
และก็ในช่วงบ่ายแก่ๆเย็นก็จะพาไปพบกลุ่มนักศึกษานะรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาเมืองการนำเสนอการพัฒนาเศรษฐกิจที่เหมาะกับห้วงเวลาปัจจุบันของคนรุ่น
อืม
เจ้า
ใหม่ครับ
อืม
ครับ
หลังจากนั้นช่วงค่ำมี มีกิจกรรมต่อก่อเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ช่วงค่ำเรายังมีกิจกรรมที่จะฉายความเป็นเชียงใหม่
อา
ให้ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้ได้ชมที่วัดเจดีย์หลวงครับ
เจ้า
ครับก่อนจะเข้าเข้าเจดีย์หลวงไปเนี่ยก็จะได้พบกับกลุ่มท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่เขา
อ๋อ
อืม
มองอนาคตการท่องเที่ยวอย่างไรอยากให้รัฐบาลสนับสนุนอย่างไรก็จะจัดเวทีให้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีสักครู่หนึ่งแล้วก็จะพาไปดูในเรื่องของพระธาตุเจดีย์หลวงที่
ครับ
ใหญ่ที่สุดในล้านนา
อืมเจ้า
ครับ
แล้วก็เคย พังลงมาจากแผ่นดินไหวเมื่อห้าร้อยกว่าปีก่อนวันนี้เราใช้วิทยาศาสตร์เรื่องแสงเลเซอร์ที่จะ
นี่
ฉายภาพให้เห็นว่าเจดีย์หลวงที่สมบูรณ์เป็นอย่างไรงดงามตระการตายิ่งใหญ่มากนะครับเหมือนในภาพนี้เลยครับ
เจ้า เหมือนในภาพนี้เลยเนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ก็จะนำเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้ดู สดๆเลยครับ
อ่า
ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้ไปหันบรรยากาศภาพนี้โตย นะครับ
ด้วยตัวท่านเองครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งโอ้กิจกรรมท่านแน่นเลยนะครับเรียกว่า
แน่นเลยครับ
ครอบคลุมในทุกมิติเลย
ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้านี่แน่นครบเลยครับ
อืม เจ้า
ครับ
ได้ทุกกลุ่ม แต่แต่เลยบอกว่าจะเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่นักธุรกิจรุ่นใหม่ก็คือท่านไปไปปะไปพบหมดเลย
แต่แต่เลย ครับ ครับ ท่านให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มครับ
เจ้า อ่
และก็
อืม
า
ของดีวัฒนธรรมต่างๆซอฟต์พาวเวอร์ของเชียงใหม่เนี่ยในหลากหลายมิติครับ
เจ้า
ครับเนาะในหลากหลายมิติโดยแต่แต่แล้วซอฟต์พาวเวอร์บ้านเฮามีนักนะครับท่านผู้ว่า
มีนัก
อย่างผางปาตี้ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใครจะไปนึกว่าผางประทีปเริ่มตั้งแต่อันเล็กๆเนี่ยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปได้
เออ เจ้า
ครับ
ถ้า วัฒนธรรมของเราเนี่ยบอกว่าจุดแค่ยี่เป็งช่วงวันเดียว แล้วไม่มีการไปสืบต่อก็
เจ้า
ยังไม่นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่นี้ในอีกสามร้อยหกสิบสี่วันที่เหลือเนี่ย
อืม
ทั้งคนเชียงใหม่เองทั้งนักท่องเที่ยวหรือใครอยากเห็นเนี่ยเขาก็เอาไปจุดในสถานที่ที่เขามา
จุดได้เลย
มาทานอาหารมาจัดงานมานั่งคุยมันเป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อันทรงพลังอย่างหนึ่ง
เจ้า อืม
เดี๋ยวนี้ส่งไปขายที่ต่างจังหวัดแล้ว
ดู
ครับ
นะครับ
โอ้โห
อื
ไม่ได้มีแค่ลอยกระทงไม่ได้มีแค่ยี่เป็งเนาะพี่ไอ้
ม
ครับ
เนาะ
ครับ นี่
สิ่งใดที่เป็นความนิยมที่ให้ความรู้สึกดีๆได้เนี่ยนั่นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังครับ
เจ้า
ครับ
สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจมหาศาล
เออ
ครับ
ครับ
แล้วมันเป็นแหมหนึ่งสิ่งที่สร้างบรรยากาศ เวลาเขาไปร้านอาหารหรือไปสถานบริการที่ไหนที่มีจุดผางประทีปบรรยากาศมันจะโรแมนติกอบอุ่นนะเจ้า
จะเห็นใช่ไหมครับ อบอุ่น ให้สมกับที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ได้รับคัดเลือกว่าเป็นเมืองที่อบอุ่นที่สุดในโลกเป็นลำดับที่สาม
โอ้
โอ้โฮ
โอ้โห
นะครับ มีแฮชแท็กหนึ่งครับท่านผู้ว่าที่ตอนนี้กำลังแฮชแท็กเวลาคนที่มาเชียงใหม่กันโตยนะครับเปิ้นจะแฮชแท็กบอกว่าเชียงใหม่เที่ยวได้ทุกวัน
ครับ
อยากให้ท่านได้ฝากถึง
อืม
ผู้ชมโตยแล้วก็หลายท่านที่ตั้งใจจะมาแอ่วจังหวัดเชียงใหม่หลังจากนี้ไปครับ
ครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเชียงใหม่เนี่ยมาเที่ยวฤดูหนาวนะสามเดือนคงอันนั้นคือความเข้าใจเดิมแต่จริงๆเชียงใหม่มีมากกว่านั้นนะครับเราสิบสองเดือนของเราอ่ะมีเสน่ห์แตกต่างกันไป หลังหมดฤดูหนาวเนี่ยเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงของฤดูที่อากาศปลอดโปร่งถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นควัน พี เอ็ม นะเราจัดการได้ดีนะก็จะมีเรื่องของดอกไม้เลยฤดูร้อน
เจ้า อืม
นะครับอากาศที่สบายพอเข้าสู่ฤดูฝนเรียนว่าฝนที่เชียงใหม่เนี่ยนี่คือฝนหยดแรกของประเทศไทยแล้วก็ป่าฝนที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำ อากาศดีมากๆนะครับแล้วก็มีความนิยมมากก็อยากให้มาเที่ยวกันได้ทั้งสิบสองเดือนนะครับเดินทางสะดวกมาได้ทุกวันครับเชียงใหม่ครับ
ครับเจียงใหม่มาแอ่วได้ทุกวันนะครับ
เจ้า อืม
ท้ายสุดอยากให้ท่านผู้ว่าได้ กล่าวต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีผ่านรายการในโอกาสที่ท่านเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ในนามของจังหวัดเชียงใหม่และประชาชนคนเชียงใหม่ด้วยครับท่าน
ในนามของพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ครับ พวกเราดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้กรุณาเลือกมาเยือนเชียงใหม่ มาร่วมกิจกรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของเราก็คือประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่ และก็จะได้กรุณาดูว่าปัญหาที่พวกเราประสบกันในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้น พวกเรามีทุกข์ทรมานอย่างไร ท่านจะรับฟังแล้วก็ช่วยสนับสนุนการแก้ไขให้การแก้ปัญหาเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น ให้ลมหายใจของคนเชียงใหม่และภาคเหนือสะอาดยิ่งขึ้น สะดวกยิ่งขึ้น สุขภาพดีครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับวันนี้ต้องยินดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นักๆเลยครับที่ได้มาอุ้มมาจาแล้วก็ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีในโอกาสที่จะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่โตยนะครับซึ่ง
เจ้า แม่นเจ้า
ครับ
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าเฮาเจ้าเจียงใหม่เอง ยินดีต้อนรับนะพี่ไอ้เนาะท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาปฏิบัติราชการรวมไปถึงมาลอยกระทงกับพี่น้องเจ้าเจียงใหม่ตัวก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านตีดีเนาะต้อนรับตึงท่านท่านนายกเองรวมไปถึงนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าชาวต่างชาติที่เปิ้นจะเข้ามาแอวช่วงลอยกระทงนี้ตัวนะเจ้า
ครับ ครับ ครับแล้วก็นอกจากบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงของเดือนยี่เป็งที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาแล้วก็จะมีหลายตี้หลายตางคุณผู้ชมก็สามารถจะไปแอลฮอยแอลกอยกันได้นะครับผ่านช่องทางต่างๆปีนี้ม่วนแต๊ๆครับโดยเฉพาะที่บริเวณลานประตูต้าแปเนาะท่านผู้ว่าก็ได้มาอู้มาจากกับเฮาทิ้งท้ายสักน้อยนึงครับท่านคุมเข้มเรื่องความปลอดภัยอย่างไรพ้องครับ
อืม แม่นเจ้า อ๋อ
เราบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง ทหารอาสาสมัครท้องถิ่นต่างๆเนี่ยกระจายกำลังการเฝ้าระวัง มีการเดินตรวจตาสร้างความมั่นใจและก็ระวังภัยให้นะครับ อันนั้นเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงแข็งแรงของท่าน้ำโป๊ะต่างๆ มีการตรวจตาความแข็งแรง แล้วมีการกำหนดคนว่าแต่ละท่าสามารถรับน้ำหนักได้ครั้งละกี่คนก็ไม่ให้เกิน แต่ละรอบเป็นอย่างนี้ครับเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดท่าท่าน้ำล่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจ้า
ก็เราดูแลในทุกมิติของความปลอดภัยเพื่อที่จะให้ท่านประทับใจที่สุดที่มาเชียงใหม่ครับ
อืมแอวเจียงใหม่ปลอดภัยมีความสุขแน่นอนช่วงลอยกระทงนี้
เชียงใหม่เชียงใหม่เมืองปลอดภัยเชียงใหม่เที่ยวได้ทุกวัน
อ่า
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มาอุ้มมาจากกับเฮาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาร่วมในเรื่องนี้กันตย
แม่นเจ้า
ก็ถือโอกาสยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่ยินดีท่านผู้ว่านักๆครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวยั้งกันกำเดียวครับช่วงหน้าปิกมาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮารวมถึงช่วงของพยากรณ์อากาศเลยครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอนที่ภาคเหนือ